สั่งของจากจีน หนึ่งหกแปดแปด และ Alibaba แตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยค่ะ หลายคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วเนอะทั้งเว็บ หนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ Alibaba เนี่ยเป็นเว็บขายส่งทั้งสองอันเลยนะ แต่ว่ามีข้อแตกต่างกันก็คือเว็บ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยจะเป็นเว็บขายส่งของคนจีนนะ ซึ่งจะรวบรวมโรงงานในประเทศจีน และภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ย เวลาเราจะต่อรองราคากับร้านค้าก็จะเป็นภาษาจีนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Alibaba.com เนี่ย ภาษาที่ใช้ในการสื่อสารก็จะเป็นภาษาอังกฤษเป็นหลักนะคะ เพราะว่า Alibaba เนี่ยเขาจะเป็นเว็บขายส่ง แต่ว่าเขาจะรวบรวมโรงงานทั้งในจีนแล้วก็ต่างประเทศ ก็คือมีทั้งโรงงานในจีน แล้วก็โรงงานของประเทศอื่นๆเนี่ยมารวมอยู่ในเว็บ Alibaba.com ซึ่งภาษาที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยก็จะใช้ภาษาอังกฤษ เพราะว่าเขาก็ถือว่าเป็นการขายส่งทั่วโลกเนาะ ต่อมาก็คือ ในเรื่องของสินค้าทั้งในเว็บ หนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ Alibaba เนี่ยมีสินค้ามากมายหลากหลายประเภทเหมือนกัน แต่ว่าใน หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยจะมีการอัปเดตสินค้ามากกว่าใน Alibaba.com เนื่องจาก Alibaba.com เนี่ยเขาจะเป็นโรงงานใหญ่เนาะจากทั่วโลก เขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยอัปเดตสินค้าใหม่ๆในเว็บเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราเป็นลูกค้าประจำเขาเนี่ยเขาอาจจะส่งให้เราส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าในเว็บ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยถ้าเกิดใครที่ต้องการที่จะนำเข้าเสื้อผ้ามาขายจากจีนอะไรเงี้ย หรือว่าพวกสินค้าแฟชั่นต่างๆก็แนะนำเว็บ หนึ่งหกแปดแปด มากกว่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการจ่ายเงิน ถ้าในเว็บ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ยเราจะจ่ายเงินเป็นเงินหยวนนะคะ ก็คือสกุลสกุลเงินของคนจีนนั่นเอง สกุลเงินของประเทศจีนนั่นเองหยวน ซึ่งค่าเงินหยวนเนี่ยแต่ละวันอ่ะ มันก็จะแตกต่างกันไปตามเรทของวันนั้นๆนะ แล้วก็สถานที่ที่เราไปแลกเงินหยวนมาด้วย ถ้าเกิดเป็นที่ที่มีความน่าเชื่อถือหน่อยเขาก็เรทมันก็จะค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดเราแลกกับคนรู้จักหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะได้เรทที่ถูกลงมา หรือว่าคนที่เป็นรายย่อยต่างๆอะไรเงี้ย แต่ว่าข้อควรระวังก็คือเราต้องเช็คเครดิตให้ดีๆนะ เพราะว่ามีคนโกง โดนโกงจากเรื่องนี้มาเยอะมากๆแล้ว ก็ควรที่จะเช็คเครดิตดีๆนะคะ และต่อมาก็คือเรื่องของหน้าเว็บนะคะ หนึ่งหกแปดแปด เนี่ย คือเขาเป็นเว็บขายส่งให้คนจีนใช่ไหม เขาก็จะทำเว็บ เป็นภาษาจีน หน้าเว็บมันก็จะเป็นภาษาจีน ซึ่งเราก็สามารถแปลเป็นไทยได้ หมายถึงว่าใช้ Google Translate อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะค่อนข้าง เป็นภาษาไทยที่แบบ แบบแปลมา ก็คือเราอาจจะไม่ได้เข้าใจ ได้ง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ ก็คือมันข้อเสียก็คือหน้าเว็บมันเป็นภาษาจีนนี่แหละ แล้วก็เราต้องสื่อสารกับเขาเป็นภาษาจีน แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเว็บเว็บ alibaba dot com หน้าเว็บเขาจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือเหมือนเป็นสากลให้ทั่วโลกได้สั่งซื้อสินค้าจาก ประเทศจีนและทั่วโลกเลย ซึ่งการที่มันเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็จะเข้าใจได้ง่ายกว่าเนอะรายละเอียดสินค้าต่างๆก็เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าเกิดมือใหม่ที่เพิ่งซื้ออะไรเงี้ยจะง่ายกว่าค่ะ ส่วนในเรื่องของราคานะคะ ราคาก็จะไม่แตกต่างกันมากทั้ง หนึ่งหกแปดแปด แล้วก็ alibaba dot com เนื่องจากเป็นเว็บขายส่งเหมือนกันเนอะซึ่ง แต่ละร้านเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนอะราคา ซึ่งราคาที่เขาตั้งในเว็บเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นราคาที่เขาต้องการขายจริงๆอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะตั้งเรทไว้เช่นแบบว่า ซื้อหนึ่งชิ้นถึงห้าชิ้นราคาเท่านี้ ซื้อสิบชิ้นถึงยี่สิบชิ้นราคาเท่านี้ ซื้อร้อยชิ้นขึ้นไปราคาเท่านี้ ซึ่งตรงเนี้ยไอ้ตรงช่วงของ ราคาต่างๆ หรือว่าช่วงของจำนวนในการซื้อสินค้าเนี่ยแต่ละร้านมันก็จะตั้งแตกต่างกันเนาะ ซึ่ง เราก็ถ้าเกิดเรามีจำนวนเราก็สามารถที่จะต่อรองราคากับร้านค้าได้โดยการทักไปคุยกับเขาว่าแบบว่าเออเราต้องการซื้อสินค้าชนิดนี้จำนวนเท่านี้เรามีจำนวนเยอะๆสามารถลดเราลดให้เราเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่ร้านเนอะบางร้านก็ลดได้บางร้านก็ลดไม่ได้ค่ะ